สวัสดีครับเพื่อนๆนะนะและท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในช่องช่อง Fishing Family ของเรานะครับ สวัสดีวันนี้นะครับเราก็จะไปตกปลานะฮะไปบ่อ บ้านหนองไหลนะครับเป็นการตกปลาการกุศลนะฮะตอนนี้ นี่ก็สายเช่นเคยครับ ไม่รู้จะมีหมายหรือเปล่าฮะหมายไม่รู้จะได้เป็นหมายดีป่ะฮะ นี่ เพื่อนๆนักตกปลาผ่านไปหลายคันแล้วครับ เห็นขับผ่านไปหลายคันแล้วฮะ วันนี้ก็ เป็นเหยื่อสูตรเดิมนะครับที่เราจะเอาไปใช้ก็เป็นเหยื่อปลานิล สูตรเดิมของเรานะฮะ นี่ก็ รู้สึกว่าบ่อนี้ไม่มีปลาจีนนะเลยไม่ได้ เอาเหยื่อปลาจีนมาด้วยนะครับ มี <coughs> นวลจันทร์ยี่สก ปลานิล แล้วก็ตะเพียนเห็นบอกว่าตะเพียนนี่ตัวสวยครับตอนนี้ เดี๋ยวไป <coughs> รอ ติดตามชมลุ้นกันที่บ่อเลยนะครับไปเจอกันที่บ่อเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม เขามันไหน
ตอนนี้เราก็มาถึงบ่อแล้วนะคะ ก็ต้องหาหมายก่อนค่ะ
ค่ะ
วิ่งรอบได้ไหม
ไหนก่อน คน
นี่คงจะเป็นเต็นท์คณะกรรมการมั้ง
เยอะ คนเยอะมากเลย
ต้องไปหาหมายก่อนแล้วค่อยมาเอ้ยเขาต้องลงชื่อก่อนป่ะ
ไม่ต้องแบบเดิมแล้ว
หนูขยับไปนึง โอเค นาโอชินกำลัง ไปสอบถามรายละเอียดนะคะว่ายังไง ตกเบ็ดการกุศลนะคะ วันนี้ นักตกปลาก็มากันเต็มบ่อแล้วนะคะนู้นทางนู้นนะคะ จับจองหมายกันแล้ว เราก็มาสายนิดนึง Fishing Family เก้าโมงกว่าค่ะจะสิบโมงแล้ว
มาเป็นครอบ
สิบโมงแล้วมั้งแล้ว ตอนนี้นะคะก็มาถึงบ่อแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศบริเวณรอบๆหมายนะคะ ที่น้าโอชินกับน้องเนยนะคะ จะลงเบ็ดให้ทุกท่านชมนะคะ พ่อลูกสายลุยค่ะ เริ่มจะตีเหยื่อแล้วนะคะ น้องเนยสู้ไหมคะวันนี้
สู้ค่ะ
สู้ๆค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ บ่อบ้านหนองไหลนะคะ
วันนี้เป็นการกุศลครับ
นักตกปลาก็เยอะนะคะ แต่ว่านู้นหลบมุมหลบแดดอยู่ทางนู้นนะคะ เยอะนะคะ หาหมายลงยากมาก เพราะว่าเรามาสายก็ประมาณตอนนี้ก็คือ สิบโมงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ สิบโมงกว่าแล้วค่ะ กว่าจะมาถึงบ่อนะคะ นักตกปลาก็จับจองหมายเป็นที่เรียบร้อยกันหมดแล้วค่ะ มาทีหลังเลยวันนี้ วันนี้เราไม่เน้นปลานะคะ เรามาตกปลาการกุศลค่ะ โอ้โห ตีไกลเลย
ปลามันอยู่เสา
อ่าสำหรับแมตช์ที่สองมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองนะครับเด้อ อ่าหลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เปิดบริการพี่น้องนะครับ อ่าสองมื้อเสาร์อาทิตย์นะครับ กามื้อนี้นะครับกาทางคณะกรรมการเฮานะครับกาเปิดอ่าบ่อนะครับกรณีพิเศษนะครับเด้อมื้อนี้กาเฮากา อ่าทำบุญทำกุศลนำกันนะครับเด้อซอยประชาสัมพันธ์แน่นะครับอ่าแจ้งพี่น้องเซียนเบ็ดที่กำลังจะเดินทางมากก็ดีนะครับอ่าแจ้งกับบ่อเฮา อ่าตั้งอยู่หมองใดเด้อครับอ่าแจ้งซอยกันนะครับถือว่าทำบุญนำกันนะครับ อ่าได้บุญได้กุศลหลายนะครับเพราะว่ากาเงินทุกบาททุกสตางค์ อ่าทางคณะกรรมการเฮานะครับกาอ่าบ่ได้เขาพกเขาฮอเด้อพี่น้องนะครับอ่าพัฒนาในส่วนที่ยังขาดนะครับสำหรับบ้านหนองไหลของเฮา ในส่วนต่างๆนะครับที่ขาดนะครับก็คงจะ นำเงินส่วนนี้นะครับไปพัฒนาให้เต็มนะครับกทำบุญทำกุศลนำกันเด้อพี่น้องนะครับ ถือว่าเฮาได้ ร่วมบุญร่วมกุศลกันแล้วมื้อนี้นะครับกะซอย ให้ถึงที่สุดเด้อพี่น้องนะครับร่วมสนุกนำกันนะครับตามที่ทางกับผมได้แจ้งประชาสัมพันธ์กับพี่น้องไปเจ้าแจ้กับบอหนองไหลฟิชชิ่งของเฮานะครับ ก็ หลังจากว่างบ่ได้เปิดให้บริการพี่น้องเป็นหนึ่งปีนะครับก็ได้ปล่อยปลา ซื้อปลามาลงนะครับก็ประมาณ สามสี่หมื่นบาทนะครับปลากับผมก็สงสัยคือกันเป็นหยังปลาจังบ่กินเบ็ดนะครับทั้งๆที่ปลาหลายนะครับแต่ว่าบ่กินเบ็ด อ่าก็คือเฮาเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับบ่อของเฮา อ่าบ่ได้นำเหยื่อมาให้กินจักเทื่อพี่น้องนะครับอ่าเลี้ยงตามธรรมชาติปลาก็เลยบ่ทันได้จับเหยื่อนะครับก็คงจะเปิดให้บริการพี่น้องไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้า อ่าปลากินเบ็ดมือใดนะครับก็คงจะ สำหรับราคาบอเฮาก็นะครับกับต่อบอต่อคนต่อหลังนะครับ พี่น้องจะเห็นสมควรจังไหนก็คงจะ แจ้งกับพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับเด้อ
ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตา ทางไหนป้า ฟรอช
เอาไม่ไหน มันสอดที่ไหน แล้วตัวปลา
ตอนนี้นะโอชินก็ได้เย่ปลาแล้วนะคะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จ ได้เย่ปลาแล้วนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่า จะเป็นปลาอะไรเนาะ ไม่รู้เลยนะคะ ว่าบ่อนี้มีปลาอะไรบ้าง ต้องลุ้นค่ะ ต้องลุ้น เพราะว่าเพิ่งมาวันนี้วันแรก จะเป็นปลาอะไรเนาะ ไม่รู้เลยนะคะ ว่าบ่อนี้มีปลาอะไรบ้าง ต้องลุ้นค่ะ ต้องลุ้น เพราะว่าเพิ่งมาวันนี้วันแรก ปลาอะไรอะลูก
ตะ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 เฮียนตัวสวยครับตัวสวย้
โอ ตะเพียน โอเค สวิงมันมัน
หน้าต่อตาเอาขึ้นมาก่อนลูกขึ้นมาก่อนถอยก่อน เอาขึ้นมาก่อนไม่ต้องจับออกอย่างนั้นดิมาทั้งตรงนี้โอ้ยดึงมางั้นเลย
โอเค วิตะเพียนสวยนะ ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ครับ
ตะเพียนตัวใหญ่นะ
สดตา ค่อยๆสิลูก ดึงขึ้นมาดิดึงขึ้นมาเลย ดึงเลยลูกถอยถอยหลังดึงเลย ก็ดึงถอยหลังอย่างเดียว
ตัวแรกเอาตะเพียนไปก่อนนะคะ
เดินเสาไปลูกเสาไป เสากับคอนตีปูเสา
ตอนที่ตะปูอยู่ไหน
วางอยู่ท้ายรถเหรอลูก เอาเอาข้ามเบียนลมพัดอ่ะ ยังได้ตะเพียนตัวเดียว
ฮะไอ้ตะเพียนตัวเดียว เอาเอาขึ้นมาหันเก้าสาม
มันเข้าหน้าไหนอ่ะ
หน้าน่ะเข้าหน้าน่ะ
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยว ต้องกินข้าวกันแล้วค่ะ เพิ่มพลังนะคะ น้องเนย
ค่ะ
กินข้าวด้วยกันนะคะ
ข้าวด้วยกันนะคะ
เรียกป๊ากินข้าวหน่อยลูก
ป้าจ๋ากินข้าวค่ะ
ครับอะไรนะ ป้าเปลี่ยนเหยื่ออยู่ลูก
อะไรอ่ะ
อะไร
ป้าเปลี่ยนเหยื่ออยู่ ป้ากินก่อนครับกินก่อน
อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เปลี่ยนเหยื่อใช่ไหมโอเค
เปลี่ยนเหยื่ออยู่ ปลาใบไม้ ตอนนี้เราปลาใบไม้ไปก่อนนะ
ฮะ <laughs> ปลาใบไม้ รอลุ้นยาวๆ
บ่อนี้มันเป็นบ่อเขาเพิ่งเปิดใหม่นะเป็นบ่อธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ มันบ่อใหม่ใช่ไหม ยังไม่ ปลายังไม่คุ้นเคยกับเหยื่อหรือเปล่า
อ่า เดี๋ยวเราก็คงเย็นๆเหมือนเดิมครับตอนนี้ตีตีอัดไว้ก่อน
เออ อย่างไงต้องรอนาน เออ
ตอนนี้เราสูตรเดิมครับ สูตรหมานสูตรเดิมตี
สูตรไหน สูตรหมาน
ตีอัดเหมือนเดิมครับเราสูตรเหยื่อเรา จะฮอตช่วงเย็นๆ ช่วงเย็นจะอัดกินสนั่น
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ตี ลงไปก่อน
ระหว่างรอปลากินเหยื่อเราก็กินข้าวก่อนดิ
ถอยลูกถอยลูก น้องเนยมาเอามือ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัวที่สองแล้ว
มาอีกแล้วค่ะ น้าโอชินได้เยอะปลาอีกแล้ว ลุ้นค่ะ ลุ้นลุ้น ลุ้นกันอีก
ทางนู้นลูกทางนู้น
หนูตรงนี้มันสูงมากนะ หนูต้องระวังด้วยลูก
เอียดใหญ่ครับผมเอียดใหญ่
โอ้ตะเพียน ตะเพียนอีกแล้วค่ะ ตะเพียน แต่ตัวใหญ่นะ ตะเพียนที่นี่ตัวใหญ่
โอเคลูก โอเคโอเค
ตะเพียน
โอ้โหตัวสวยครับตะเพียน
อุ้ยป้าป้าดูหน่อย
โอ้โห นะฮะสวยมากครับ
โอ้ตะเพียนใหญ่สวยมาก
ตัวเกือบโลแล้วฮะ
หนูรถข้างหลังลูกเลย
ต่อหน้าต่อตา เห็นไหมล่ะถ้าหมอผีทำงานเมื่อเช้านี่ไปไปไกลแล้ว อ๋อเหรอ โอ้ยถ่ายได้เลย ผีทำงาน หมายนี่มันถ้า
สำหรับวันนี้นะคะ ครอบครัว Fishing Family มาร่วมตกปลาที่บ่อหนองไหลนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นการร่วมตกเบ็ดการกุศลนะคะ ก็จะมีรางวัลด้วยค่ะ มีรางวัลที่หนึ่ง ที่สอง และที่สาม ตามลำดับนะคะ ก็รอลุ้นกันนะคะว่า น้องเนยกับป๊าพ่อลูกสายลุยจะได้รับรางวัลอะไรหรือไม่ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่ามาด้วยใจรักเนาะ น้องเนยเนาะ
ค่ะ
มาด้วยใจรักค่ะ จริงๆนะ มาบ่อปลานี่ได้อะไรมากมาย ได้ค้นหา ได้ติดตามผล มีความตื่นเต้น ได้ลุ้น สนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ กับบรรยากาศของธรรมชาติเนาะ อากาศดีไม่มีมลพิษนะคะ ยิ่งอากาศตอนเช้าด้วยแล้วนี่ฟินเลยจ้า และที่สำคัญนะคะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ หลากหลายอาชีพ ได้มิตรภาพที่ดีนะคะ บางคนเคยได้คุยกันในโลกโซเชียลนะคะ บังเอิญมาเจอกันที่บ่อนะคะ นักตกปลาเนี่ยค่ะ อัธยาศัยดีค่ะ ชอบช่วยเหลือกัน เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ ใครตักปลาไม่ได้ก็จะมาช่วยกันค่ะ บางครั้งนะคะ ช่วยแนะนำเหยื่อและเทคนิคดีๆ ต่อกันนะคะ นักตกปลานะคะ มาจากหลากหลายสถานที่ แต่เมื่อมาอยู่ที่บ่อปลาแล้วนะคะ จะทักทายกันเหมือนรู้จักกันมานานค่ะ สิ่งดีๆแบบนี้นะคะ มีที่บ่อปลาทุกที่ค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อนะคะ ก็ลองมาสัมผัสดูค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ บางครั้งนะคะ มันมากกว่าการตกปลาจริงๆค่ะ แล้วคุณจะหลงรักนะคะ เยอะนะคะ บ่อนี้เยอะ เยอะค่ะ รอบบ่อเลย เป็นบ่อเปิดใหม่นะคะ เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้ค่ะ วันเสาร์นะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ พ่อลูกสายลุย นั่งลุ้นค่ะ นั่งลุ้นยาวๆนะคะ
ตีหน้าลอกยัง ตีให้ตรงๆตีหน้าลอกไว้
ตอนนี้ก็จะเริ่มเก็บเบ็ดนะคะ <laughs> นาโอชินได้เยอะปลาค่ะ ปลาอะไรอ่ะ ตะเพียนปะ เฮ้ย ตะเพียนใหญ่ ตะเพียนใหญ่สวย งัดขึ้นลูก เอา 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 ตกตก
โอ้ยหลุดพอดี
เฮ้ย หลุดเลยเหรอ อ๋อ มันหลุดจากเบ็ด
หลุดออกจากเบ็ดด้วย
อุ้ย ตะเพียนตัวสวยเนาะ โอ้ยตะเพียนสวย
ตัวใหญ่ฮะเพียน
ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยทองทองทำเวลาอุ้ยเห็นไหมมันมาแล้วมาขึ้นบางใหญ่เลย
เออ
ตีตีตรงนี้เลยตีตรงนี้เลย
เออตะเพียนมีแต่สวยๆนะตัวใหญ่ด้วย ตะเพียนสวยตะเพียนสวย เนี่ยเนี่ยเบ็ดคันนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ใหญ่ด้วยครับ
โอ้ย
น้ำไม่ลึก
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเนยด้วยนะคะ
รักทุกคนค่ะ
รักทุกคนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบา
คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายค่ะ
Perfect, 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 perfect.